พวกกูลือศิษย์หมุมเรียกมัน huh. ค oh. like ุงคบครับเป็นไงครับหนุ่มไหมครับหนุ่มมาเอ้าเอาเลยเอ้ยใ่รมาเฮ้ยตุกันทัดเดี๋ยดเขาจะสติปะครับทำไมคุณใส่กางเกงกันครับ ดูการทักทายนะครับ นี้เราจะไปไหนกันครับเราจะไปซื้อดอกกุหลาบครับที่ในเมืองฟินครับประมาณ20โลิบัวครับเพราะว่าเมื่อกี้เราขายไปถึงสิบนาทีหมดครับี0 0ดอกี0 0ดอกเมื่อกี้2 5งร้อย้าดอกสองดอกหมดไม่ถึงสิบนาทีครับแต่เงินได้200ครับขายดอกละาร้อยดอกละบาทเราทำไรทำไรกี่บาทครับทำไรไม่มีครับเราไม่ได้หวังเอากำไรครับผมถามสักคำคุณขายทำเพี้ยอะไรครับขายขายเซทเท่ครับแล้วที่ได้ทำก็ว่าไงครับอ๋อไปเล่น ผมนาตาผมจะรู้ว่าผมล็อก่ไหนว้าวร้าวว้าว้าวาวว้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 า้าต้าวว้ว้าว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 ว้า้าววาวว้าวว้าวว้า้้้าา ก็คนเยอะมากไม่คิดว่าจะเยอะขนาดนี้ครับเนี้ยตัวกินดังตัวกินดังคล้ายๆนะครับไม่ใช่เพิ่งรับเลยครับมันเยอะมากเลยนะตามร้านเลยวันนี้โอเคไม่ขอไม่วิ่งแล้วได้ปะเดินเอาก็ได้ดูเออเดิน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 ก็ได้ไม่รีบไม่รีบจิบมีดอกไม่ทันละ จะหยุดเลยเยอะมากครับดูมันนี่ครับครับผมมันนี่โซมาสเท่าไหร่นะครับไม่นี่พี่ผกเท่าไหร่นะครับหมดเท่าไหร่ครับ4แสนครับไม่ต้องดูครับไม่ต้องดูน้ำไม่ได้ไม่ดูนะครับไม่ต้องนับกินเหล้าครับกินเหล้าครับกินเหล้าครับไปก็กับบ้านโอ้ยเมาเมาเละเอวเนี่ยร้อนมากครับร้อนด้วย ผมยังไม่เห็นร้อนเลยครับนี่เรามาสี่คู่ครับกับคู่น้อยเป็นคู่ที่ห้าคนสี่คู่นี้สี่คู่นี้กี่ดอกครับคู่คิดว่าจะพอเฮ็ดงี้มาหลังให้กล้องเลยครับเอามาครับเอามาแน่ๆครับมาหลังให้กล้องเลยครับคู่ข้างหลังคุณหล่อมากเลยครับที่หลังคันหลังคุณเอ้ยผมไหมก็ตัดเปิดไหนถ้าถ้าเอ้ยก็ทำยังไง ถ้าเอืรอนเขทำยังไงถ้าเอกลักครับแต่ถ้าเต้นครับตูเหลือถ้ามีตูหือ่ถ้าเต้นครับไอ้อชัดๆครับชัดๆตงการคตั้งการเยอาเยอาได้ได้เท่าไหร่ครับประมาสี่รอยครับ

พูดพูพูดชัดๆเอี่ยเองไปทำอะไรครับไอขี้ไอขี้ไอขี้มลอไครับไปอะไครับใส่งถาได้ทำทำไม่ได้ครับจะไปจะไปไหครับเลเล่นเฮ้ครับตักเวลาเยอะมาก ทำไปดีดสิลูกเราวังน้ำที่มืออายคนเขาแย่เลย <laughs> <laughs> new sip ちゃっไปเคย I from go down a pole by I new sip any girl the bone marble more meo my to tham ทุกคนทางเปิดเซว่าจะได้นะคนงาม I from go down a pole by ทุกทุกทีที่มีเธอแ้ไมทำทุกคนพื่อเลาบเวียริงอกนี้ก็มีเจ้าของพิ่งแต่งงาไม่ไมตัดเลยว่ะน้จองเป็นเจ้าของใครเด็ดดมสงกลินเบิร์ดดิวสติฟคัสครับผมตั้งใจมากเลยครับตั้งใจตัดเลยวันนี้พรุ่งนี้จะเอาไปให้ใครเป็นคนแรกครับวันนี้ พวกนี้เหรอก็ไม่รู้ครับไม่รู้รอดูก่อนน่าจะให้เพื่อนครับคงไม่มีเป็นคู่นั่งคู่กันแล้วตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับเลวิสติปย่างเงาสิบแปดแล้วครับแล้วอาร์มเลวิสติปนะครับสิบแปดเหมือนกันครับตอนเลวิสติปอายุเท่าไหร่แล้วครับชิโบครับเนี่ารักเหลือเกินเด็กน้อยเหลือกเด็นไน้นอนแล้วเหมือนกับตาเลวิสติปตาเลวิสติปก็สิบหกครับ สิบหกสิบเราอายุตามไหมเขอถามอะไรนะครับแรงกําเนิดของริวสติปนี้อยู่ที่ไหนครับอยู่ที่เซเวนตะบลจอมพระอำเภอจอมพระจังหวัดกรุงเทดตัวพ่อมันมดตัดนี่โ้ยโดนถือตัดเองลำใหญ่มากเลยฮะชนแขที่เกลียอไรยากเจที่สุดเจอรักเจอรักเนะ ผมจะทำตัวให้ดีที่สุดนะที่รักไม่แค่คุณเพียงเท่านั้นก็ไม่ต้องการอะไรที่ผมทำพลาดไปให้อภัยเสมอผมก็บอกว่าขอโทษรับรองว่าจะไม่เกิดอีกผมจะใส่ใจคุณ้มากขึ้นใช้เวลาอยู่กับเธอให้มากขึ้นเพลงรักโอ้เป็นไม้เดยอมาโตไงนี่ครับข้างในมีไส้ด้วยนะเห็นนะครับ กูบนี่มีใส่ขาวนะครับนี่ครับหูบิ๊กใหญ่ก็มีเรจะกล่าวเ่องครับก็คนที่ดูใจนะครับบิ๊กใหญ่บิ๊กใหญ่บิ๊กใหญ่นะครับบิ๊กว่าใหญ่ครับพี่ยูก็บอกบิ๊กว่าใหญ่ครับสมองก็เล็กอ่า ก็สัตว์ก็ก็ขอฝากให้เพื่อนๆนะครับพี่ๆนะครับที่ว่ากําลังจะจบม .3 แล้วก็จบม .6 นะครับก็ขอให้ติดมหาวิทยาลัยดีๆนะครับก็โชคดีในการศึกษาครับในฐานะเงินทองนะครับผมครับ